ลำยองลำไยทุเรียน
หมดเลย
ไปสวนลำไยครับ
โอ้ยต้นยางเขาก็ยังกรีดอยู่นะนี่ต้นยางนี่ไหลเต็มถ้วยเลย
นี่ไงคนเข้ามาเต็มเลย
นอนหมู
ตรงนี้แน่นอนเลย
ก็มารับอันนี้มา แต่ตอนที่แม่ไปในสวนนู่น
กินหน่อยลูก เออ มีคนสวนอยู่ข้างใน โอ้ยปวดขา
เนี่ย โอ้โห นี่แหละครับสวนลำไยบัวเชด
มึงตีล่ะ โอ้
สวนอะไรก็แล้วแต่ถ้าเด็ดในต้นมันเป็น
ขายยาว ต้องลงไปข้างล่างอื่นลูก
โอ้ยเป็นขั้น
อันนี้ครับ สวนลำไยบัวเชดนะครับผม เห็นไหมครับ ดูข้างบนนี่ครับ แบบอะไรที่เยอะมากดกมากจริงๆครับผม โอ้โห
สวย
ดูเขาวางระบบน้ำได้ดีมากเลยเห็นไหม สุดยอดจริงๆเลยลำไยโอ้โห อันนี้ไปพี่
เนี่ยดกแน่
นี่ครับ มาตามหาคนเก็บลำไย อ้าโถ อะไรเยอะป่านนั้น โอ้โหอันนี้ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือเลยเนาะ โอ้โห อันนี้ ตัดเหมาด้วยยังไงครับเนี่ยหรือว่าจ้างรายวันใช่ไหม โอ้ยอันนี้สวน เจ้าของคนเดียวกันทั้งหมดเลยเปล่ะครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆเลย ตาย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  โอ้โหอยู่ ดูครับดู แบบ สวยแบบสดชื่นและร่มรื่นดีมากเลยครับดูคนงานครับทำงานอย่างมีความสุขเลยครับผม โอ้โห กำลังเครียดปะ ไม่เครียดแล้วอย่างนี้ดูดิโอ้โห
กำลังเครียด ตัดลำไยไม่ได้
พอตัดเสร็จแล้ว เราจะคัดเกรดด้วยนะครับ
จ้ะ
อ๋อคัดเกรดด้วย รูปผิวแบบไหนครับ ใช่ป่ะ
ดูเนียนๆลูกเบี้ยว
อย่างนี้พอตัดยังครับเนี่ย
ๆได้ค่ะ
ตัดได้แล้วใช่ไหมแบบนี้ ไหนตัวไหนมันครับตัวไหนที่ว่าดูสุกไม่สุก ขอชี้
ลูกเบี้ยว
ชัดๆลูกเบี้ยวๆอ๋อต้องถ้าลูกเบี้ยวๆกลมๆมัน
จ้ะ
คือถือว่า ลำไยสุกใช่ไหมครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้ลงมาแล้วนี่ครับ ดูครับผมเยอะมากเลยครับผม โอ้โห เนี่ย
จะเอาไป
จะเอาไปใช่ไหมฮะโอเคถือเราไปจ่ายตังค์ข้างนอก นี่ครับได้มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ข้างนอกครับผม ไป โอ้ยดูครับ อาถู
ไม่
อาถู แบบนี้ผมว่ามันดูแบบสนุกมากกว่านะ มันดูสนุกนะไม่เหนื่อยนะถ้ามีคนงานเยอะๆแบบนี้เนาะ โอ้โหไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ดูแบบไม่เหนื่อยนะครับ ดูสนุกมากกว่าครับผมชอบมากแบบนี้ครับ <laughs> โอ้อย่างนี้นี่ นี่ครับ เอาเลยใช่ไหมครับ
เอาเลยคิดว่ามันใหญ่ก็ตัดเลย
หาก่อนลูก หาก่อนลูกหาก่อน อันไหนรู้ว่าอันไหน ให้ดู
ไม่รู้
เอา นี่บอก
นี่ฉัน
ไหนนี่บอกตอนนี้บอก
อืม
ลูกสวยไหมล่ะลูก
อืม
อันนี้แล้วกัน นี่ก็ได้นะครับเนาะช่อนี้เนาะ ได้ไปแล้วครับผม ไปเลยครับ โอเค นะครับดูเจ้าของสวนลำไยนะครับ กับลูกสาวครับเจ้า สุดยอดจริงเลย ใส่รถ ลำไย